ที่ทำงานเขาดูรีวิวเขาบอกเนี่ยมึงไปร้านนี้แจ้งวัฒนะ หนูก็บอกอ่ะเอาชื่อร้านมาหนูก็มาเลย
หนูติดตามเขามาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสมาเพราะบ้านอยู่รังสิต จนพี่บอกว่าจนมันเน่าแล้วไปถอดเล็บมาสามรอบพี่บอกมึงไปหาพี่เอื้อมเหอะรับรองมึงหายเออหายจริงแล้วก็เป็นอีกแล้วอันเนี้ย น่าจะตัดเล็บผิด
เดี๋ยวพี่เอื้อมจะพูดในคลิปใหม่นะคะ ตัดไปแล้วหนูต้องใส่ยาเนื้อเจล จนกว่าแผลจะหาย พอแผลหายใส่วิกอีก2อาทิตย์ หลังจาก2อาทิตย์ หนูหมั่นแช่น้ำอาทิตย์ละ1ครั้ง เนื้อตรงไหนที่เรางัดเราแงะเลือดออกมันจะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลยเนาะ แต่หนูต้องเขี่ยออก แต่ถ้าเกิดหนูงัดแงะแล้วหนูปล่อยให้ข้างเล็บมันแห้ง หนูก็จะกลับมาเป็นหนังก้อนอีก ถ้าหนูไม่นั่นก็ ครบปี หรือหายมันอยู่ที่หนูดูแลละเนาะ ก้อนเอาก้อนนี้ก่อนดีกว่า พี่เอื้อมจะสะกิดเล็บออกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาหนังก้อนหนูออก หนึ่ง เดี๋ยวก่อน สอง สาม ก้อนใหญ่เขาหรอ กั้นหายใจ นิดนึง โอเค เก่งมาก อ่ะ ออกมาแล้วจ้า โล่งไหมคะ
หนูบอกเลยว่า บางทีที่บอกว่าไม่เป็นอะแต่มันมีนะมันใหญ่จริง
ก้อนใหญ่ไหม อ่ะ เมื่อกี้งัดหนังลูกค้าไปเขาบอกมันใช่หนังแล้ว มันน่าจะเป็นภาพยนตร์ละ <laughs> เพิ่งออกไปเมื่อกี้ อันนี้ก็เลือดไม่ออกหรอก แต่ปิดเอาไว้
อารมณ์หนึ่ง ข้างนี้เหมือนหูหนูเลยอะ
จริงเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อือหือ อือหือ ตัว มันเป็นภาพยนตร์จริงนั่นแหละ อภิมหาหนังละดูหนังหนู อ่ะหนูลืมตาได้ ใหญ่ไหม โหใหญ่มากเลยดูสิ
โอ้ยใหญ่จัง
อ่ะให้ อ่ะหนูโล่งไหม
โอ้ยโล่งค่ะแต่ระบมมาก
โล่งไหม